บอกให้กรรมการนับช้าๆพอกรรมการนับช้าพอประท้วงถึงเวลามันก็การเป็นประท้วงที่ตลก คือในสุดมันจบลงด้วยการที่สติงเนี่ยชนะเข็มขัดนะฮะ แต่ว่ามันเป็นชัยชนะที่เปรียบเสมือนกับว่าเขาไม่ได้ชนะฮัลค์โฮแกนจริงๆเลยในวันนั้น โฮแกนแค่ยอมให้มีการเปลี่ยนเข็มขัด แล้วเสร็จแล้วมันเปิดทางให้ผู้บริหารองค์กรเนี่ยในสัปดาห์ถัดไปเนี่ย ประกาศ แขวนประกาศ ถอดเข็มขัดจากสติงอีกทีนึงนะก็ คือเรื่องราวของมวยปล้ำเวลาไม่สามารถกำหนดได้ล่วงหน้าว่าใครจะชนะเนี่ย มันเป็นปัญหา มันมันเป็นปัญหาในกรณีที่ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมกันในรายละเอียดไม่สามารถเตรียมกันในรายละเอียดของการปล้ำได้เพราะฉะนั้นคุณภาพของแมตช์ มันจะออกมาต่ำแมตช์ซึ่งมีการซ้อมกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะใช้ท่าอะไรอย่างไร ใช้เวลานานเท่าไหร่จนถึงท่าไม้ตายสุดท้าย มันจะออกมาแล้วมันจะมีความสลับซับซ้อนและมันจะมีความน่าตื่นเต้นมันจะเหมือน choreographed dance นะฮะที่สวยงาม เป็นแมตช์ระดับที่คุณได้เห็นในอดีตอย่างเช่น ริกกี้ริกกี้สตีมโบ๊ทกับแรนดี้ซาเวจ มันจะมีการจดโน้ตรายละเอียดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กับแมตช์ประเภทซึ่ง นักมวยปล้ำสองคนเนี่ย ไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วก็ไม่ยอมเจอกันแล้วถึงเวลายอมเจอกันในเฉพาะวันที่ปล้ำ แล้วก็จะปล้ำไป สองสาม move แล้วก็จบ นะฮะไอ้ที่น่าเสียดายคือนัดสุดท้ายที่ Starrcade ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยมันเป็นแบบนั้น นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่โฮเกนเนี่ย ไม่ยอมแพ้ให้สติงเนี่ย ความสัมพันธ์ความเป็นมิตรระหว่างสองคนนี้ไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าในวันนั้นโฮเกนทำให้สติงเห็นว่า โฮเกนไม่ได้มี ความรู้สึกที่เคารพ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ควรที่จะมีในวงการ แล้วก็ไม่ได้มีความรักต่อเพื่อนคนนี้จริงๆไม่เคยให้เกียรติสติงจริงๆเพราะถ้าโฮเกนให้เกียรติสติงจริงๆโฮเกนจะยอมแพ้ให้ในวันนั้น นะความเป็นเพื่อนกันระหว่างสองคนเนี่ย ซึ่งทั้งสองคนก็ยังรู้จักกันอยู่แต่ว่า ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเมื่อก่อนนะครับและนี่เป็นความที่เขาเลยว่ากันว่าโฮเกนเห็นแก่ตัว แต่ว่าโฮเกนเนี่ยก็เก่งการเมือง นะฮะความที่ไม่เคยยอมแพ้ใครง่ายๆเนี่ยแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดี กับผู้บริหารมาโดยตลอดเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้ในวงการอยู่ยงคงกระพันมาก นะครับแล้วก็เป็นตัวเอกแทบจะตลอดกาล เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ยุคนี้เนี่ยจึงอยากให้โรมันเรนส์เนี่ยถือเข็มขัดได้นานกว่าโฮแกน แล้วค่อยปล่อยให้โคดี้ชนะ ซึ่งถ้าให้ผมประเมินก็คือว่าเรนจะชนะในการแข่ง WrestleMania รอบนี้ แล้วก็จะถือเข็มขัดไปถึง WrestleMania รอบหน้า แล้วค่อยปล่อยเข็มขัดใน WrestleMania รอบหน้า ซึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่